Moon, moon, baby, shine
นี่คือข้างที่ลงกันแดดนะ
save me.
คือปกปิดได้ดีมากนะให้ทุกคนเปรียบเทียบดูเลยว่ามันดีขนาดไหน
I've been missing lady since she started hating. I've been waking up too early. I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับมายmildnithaนะ คลิปนี้นะมาจะมารีวิวแล้วก็ทดสอบกันแดดตัวหนึ่งนะคะจากแบรนด์ Bioderma นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแบบมายได้ลองใช้มาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะมายใช้ทุกวันเลยนะ คือบอกเลยว่าดีมากๆ ก็เลยจะมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้เขาเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ หน้าตาของตัวที่มายพูดถึงอยู่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Bioderma Photoderm Cover Touch SPF ห้าสิบบวกนะคะตัวนี้นะคะปกปิดดีมากๆ ปกปิดแบบว่า full coverage เลยแบบขั้นสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ mineral ด้วยนะ แล้วกันแดดตัวนี้เขาเป็น two in one นะคะ เพราะว่าเขาทั้งปกป้องแล้วก็ปกปิดผิวของเราให้เรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังคุมมันนานถึง แปด ชั่วโมงด้วย คือตัวนี้เหมือนกันแดดที่ไม่ใช่กันแดดอะมันเหมือนแบบเป็นรองพื้นจริงๆเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอะเขาเป็นกันแดดเนาะ เดี๋ยวมาจะมาให้ดูเนื้อกันแดดกันนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงเนาะเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมายจะปาดให้ดูนะ เนื้อเขาจะมีความแบบว่าไม่ข้นไปแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ เนื้อกำลังพอดีแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆด้วย ตัวนี้นะสามารถใช้ได้กับคนที่ผิวมันผิวผสมนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวฝ้ากระอะไรเนี่ยที่แบบเห็นชัดเจนนะ อย่างมายเนี่ยก็รอยค่อนข้างเยอะนะคะ มายเพิ่งแบบเป็นประจำเดือนแล้วคราวนี้สิวแบบขึ้นเยอะมากแล้วก็ทิ้งรอยเนาะ เดี๋ยวมายจะมาลองให้ดูนะคะว่าเขาปกปิดได้ดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็แบบ finish ผิวจะเป็นยังไงนะ มายแนะนำเลยว่าถ้าอยากเกลี่ยกันแดดผสมรองพื้นแบบเนี้ยให้แบบดูเป็นธรรมชาติดูเนียนนะ มายแนะนำให้ใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ซึ่ง Bioderma เขาก็มีฟองน้ำออกมาแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใช้คู่กันคือแบบปังเลยนะ เดี๋ยวมายจะลองใช้ให้ดูนะคะว่า finish ผิวจะเป็นยังไงบ้าง มายจะลงที่หน้าข้างขวาก่อนนะ จะเทียบให้ดูกับข้างซ้ายเนาะว่าแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะคะอ่าทุกคนคือเวอร์มาก นี่คือข้างที่ลงกันแดดนะ คือปกปิดได้ดีมากแบบดีมากๆ คือผิวดีมากๆ ตอนนี้ตรงที่มันมีรอยเนี่ยก็คือหายวับไปกับตานะทุกคน ส่วนอีกข้างที่ยังไม่ลงนะคะ ก็จะเห็นพวกแบบรอยสิวเต็มไปหมดเลยเห็นปะ นั่นแหละคือแบบเนี่ยครึ่งหน้าให้ทุกคนเปรียบเทียบดูเลยว่ามันดีขนาดไหน นี่เดี๋ยวเราจะทาเลย สำหรับมายนะคะทุกคนคือมายลงผิวไปใช่ป่ะแล้วก็รอให้เขาแบบเซ็ตตัวผิวมันจะมีความแบบไม่ matte จนเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปกำลังพอดีนะคะแบบว่าได้ผิวที่แบบ เออดีอะมายบอกไม่ถูกเหมือนกัน นี่ก็คือผิวที่ได้จากการลงกันแดดเนื้อรองพื้นจาก Bioderma นะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ เห็นปะพวกรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยหายไปหมดเลยนะ แล้วก็มีความเนียนเป็นธรรมชาติมากๆ พวกสีผิวที่ไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยก็เสมอกันมากขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นกันแดดใช่ปะเขาสามารถกันแสง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้นะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกนะคะ พี เอ บวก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 เนาะ ก็คือแบบกันแดดได้ดีมากๆนะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วย ใครที่แพ้ง่ายคือใช้ได้แน่นอนนะคะ แล้วตัวนี้เขายังเป็น oil free แล้วก็กันน้ำกันความร้อนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เขาเป็น mineral ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน เพราะว่าเขาอ่อนโยนเนาะ ซึ่งมายก็จะมาทดสอบกันแดดรองพื้นตัวนี้นะคะ ด้วยการที่มายจะอยู่ให้ถึง แปด ชั่วโมงนะคะ แบบไม่ล้างหน้าเลย แล้วก็ไม่เติมหน้าด้วยนะว่าตัวกันแดดผสมรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาจะดีอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้มายขอแบบไปแต่งหน้าต่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าหน้าโล้นมาก แต่ด้วยความหน้าโล้นคือผิวดีมากทุกคนเนี่ย ให้ดูใกล้ๆอีกทีก่อนมายจะไปแต่งหน้า คือผิวดีจริง ดูสิ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเนาะ ทุกคนนี่ก็คือลุคที่ได้นะ ก็จะแต่งหน้าประมาณนี้นะคะ อยู่ห้อง เดี๋ยววันนี้มาจะทำงานก่อนนะคะ นิดนึงนะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะนั่งทำงาน เอ่อ มีคลิปวิดีโอหลายๆคลิปที่มายังไม่ได้ตัดนะ มายก็จะเอามาตัดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้พี่แก๊ปโทรมาบอกว่ามาส่งข้าว เดี๋ยวลงไปเอาข้าวก่อน อันนี้เป็นมื้อเย็นนะทุกคนก็ซื้อไว้นะ นั่นแหละ เดี๋ยวลงไปกินข้าวด้วย มานั่งจับคอร์ดกีตาร์เล่นก่อนนะ แบบว่า นิ้วไม้มันยังไม่ด้านอะทุกคน คือช่วงนี้ไม้หัดเล่นกีตาร์นะ เพราะว่า โควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย ก็เลยแบบว่าอยากหาแบบ อะไรทำนะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เราอยากเล่นกีตาร์เป็น ก็เลยแบบว่า เออ มาหัดเล่นนะ
ตอนนี้นะคะอยู่ห้องเก่า เพราะว่ามา ขนพวกของใช้กลับไปห้องใหม่นะ ก็เดี๋ยวจะมาขน พวกสกินแคร์แล้วก็เสื้อผ้าไปนะคะ
อะไร อะไร
I like the bed to myself.
เป็นไร
Nobody stealing covers. I like to drink to myself. So I'ma have another no. I don't need a hand to hold tight. Don't need a love.
สภาพแบบ มานะทุกคนโซนเยอะมาก เครื่องสำอางทั้งนั้นเลยเครื่องสำอางหมดเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะ แปด ชั่วโมง หมายว่ามากกว่า แปด ชั่วโมงอีก เพราะว่าตอนนี้คือ จะตีสองแล้ว ดึกมากแต่ว่าจะมาอัปเดตนะให้ดู นี่หน้าไม้ตอนนี้ คือมีหลุดบ้างนะคะ ช่วงแบบสิวที่มันแห้งๆนะ ช่วงนี้ที่ไม้มีสิวแบบหัวแห้งๆ เนี่ยมีหลุดบ้าง แต่ว่าคืออยู่ครบหน้าเนียนเลยนะ แล้วก็ที่ไม้ชอบเลยนะ ที่ไม้ใช้เขาติดแมสน้อยมาก แล้วเขาก็คือผิวมันไม่ได้มันเลยทุกคน คือมันแห้งแล้วก็เนียน แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปกปิดมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าไม้จะหักคะแนนเรื่องที่แบบว่าเขาหลุดง่ายนะคะ ช่วงที่เป็นแบบบริเวณที่สิวแห้งๆนะ อันนี้ก็คือแบบหลุดแล้วก็มีอาการลอกนิดนึงนะ แต่ว่านอกนั้นคือผิวอยู่ครบเลยนะ คือแบบดีมากๆเลย ดูสิทุกคน ผิวยังสวยอยู่เลย ก็มายบอกเลยนะคะว่าใครสนใจกันแดดตัวนี้นะคะ มีขายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะ เผื่อใครสนใจอยากซื้อมานะคะ มายบอกเลยว่ากันแดดรองพื้นตัวนี้คือปังมากจริงๆ แล้วก็มีขายในออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมายจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ description อีกทีเนาะ แล้วยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มายด้วยนะคะ มายไปแล้วค่ะทุกคน บาย